สวัสดีครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ พามาดูกระพี้เขาควายนะครับกระพี้เขาควายรางมะค่าแต้นะครับ ฝังทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ของเต๋าซ่า101นะครับ เพื่อนรักผมเองนะครับ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับ กดหนังสติ๊กผมไปอันแล้ว มาเยือนถึงที่นะครับ ต้องมีของติดไม้ติดมือกลับ อันนี้ก็ต้องวิ่งไปส่งเขาอยู่101อีกนะครับ อยู่ไม่ไกลกันนะครับ ประมาณ 80 กิโล เพราะว่าตอนนี้ผมย้ายมาอยู่สารคามแล้วนะครับ เยี่ยมเยือนนะครับ งานแลกเกอร์ด้านนะครับ กระพี้เขาควายติดกระพี้นิดๆนะครับ ก็สวยไปอีกแบบเนาะ ขาวๆดำๆนะครับ ปลายกระโจมมือนะครับ ก็ติดกระพี้เหมือนกัน อันนี้ก็ปีกงานตัดมือนะครับ แถวบ้านเขาไม่ค่อยมีเนาะไม้กระพี้ไม้พยุงเยอะนะครับ แถวบ้านของเตาซ่า101เนาะไม้พยุงเยอะมากเลย เขาก็เลยอยากได้ไม้แปลกๆเอาไว้นะครับ ไว้ดูไว้โชว์นะครับ ก็มาถ่ายรีวิวให้ดูปิดท้ายสแตนเลสเหมือนเดิมนะครับ น้ำหนักไม่ค่อยเยอะนะครับ ผมไม่ได้เอาตาชั่งที่ชั่งมาด้วยเนาะประมาณ2โลนิดๆครับ ไม่เกิน2โล5ไม่เกินนี้ครับ2โล2 2โล3ประมาณนี้ครับ ตัวจริงมันก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ ปืนมันเล็กนะครับ ถ่ายกล้องมันดูใกล้ๆ มันดูเหมือนใหญ่เฉยๆนะครับ สเต็ปนี้ก็อยู่ที่ 6,000 นะครับ ปี 66 อาจจะมีการปรับเปลี่ยนราคานะครับ เพราะว่าของข้าวของมันแพงซะเหลือเกิน ไม้ก็ต้องไปซื้อแข่งกับเขานะครับ ตัดราคากัน แย่งกันซื้อนะครับ อันไหนที่รับไว้แล้วก็ราคาเดิมเลยครับ มันจะดีดขึ้นไม่ได้เนาะ ก็ใครจะไปรู้ว่าเศรษฐกิจมันจะมาเป็นแบบนี้นะครับ น้ำมันก็แพงเนาะ ก็ค่าขนส่งอีกวันนั้นไปส่งของโดนไป300นะครับ ค่าส่งปกติ100กว่าบาทก็ว่าแพงแล้ว อันนี้ซัดไป300นะครับ อยู่ยากแล้วครับ ไม่รวมค่ากล่องอีก ค่ากล่องค่าอะไรก็รวมแล้วก็เป็น400กว่าบาทนะครับ บับเบอร์อะไรพวกเนี้ย ลำนี้ก็จะเป็น กำคอลำ สุดท้ายของ 09/64 นะครับ 0964 กำคอลำสุดท้ายก็คือลำนี้นะครับหมดแล้วก็คือ จะทำปืนศูนย์ต่อไปนะครับมันจะเป็นปืนศูนย์ของ 0964 เหลืออยู่10กระบอกนะครับขึ้น โครงขึ้นท้ายไว้แล้วนะครับเหลือราง แล้วก็ประกอบงานส่งเนาะเสร็จจากปืนศูนย์10กระบอกก็จะเป็น คิวเดือน10นะครับเดือน10ปี64นะครับมันก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ ช่างทำคนเดียวนะครับ มันก็จะช้าหน่อย ไม่มีทีมงานนะครับงานฝีมือนะครับก็ต้อง ทำคนเดียวลองให้คนอื่นมาทำแล้วนะครับไม่ได้นะครับ ทำออกมาแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจเนาะมันไม่เหมือนเราทำเอง ของเราทำเองละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ เป๊ะทุกอย่าง มันก็เลยให้คนอื่นทำช่วยไม่ได้งานก็เลยช้านะครับเป็นงานฝีมือมันเป็นลายมือของเราเองนะครับ ถ้า ให้คนอื่นมาทำมันก็ไม่ใช่งานของเรานะครับลูกค้าเขาก็ไม่โอเคอีก นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับพยายามหาคนมาช่วยขัดช่วยอะไรแล้วไม่มีใครสนใจเลยนะครับแถวนี้ ผมก็ไม่รู้ยังไงนะครับค่าแรงก็ให้แพงอยู่นะครับวันละ400-500นะครับไม่ใช่ถูกๆนะครับ ไม่มีใครสนใจก็โอเคไม่เป็นไรก็ทำคนเดียวไปครับ งานฝีมือ จบแล้วปี Q09 ปี64ลำสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับเล็งรางเหลือแต่ปืนศูนย์ปืนศูนย์เสร็จก็ จะเป็นคิว เดือน10ปี64นะครับก็จะรันไปเรื่อยๆเนาะ60อะไรวะไอ เดือน10ปี64ก็ไม่เยอะเหมือนคิวเดือน9นะครับ64ก็จะเร็วขึ้นนะครับคราวนี้ก็คงจะไหลไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ คลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับก็คือ มาถ่ายงานให้ดูนะครับแล้วก็ บอกเล่า บางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็สื่อสารกับลูกค้าให้รู้เรื่องตลอดนะครับ ผมก็ทำค่อยๆทยอยทำงานไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้อู้เนาะ ทำได้ตามกำลังเรา ช่วงนี้ก็มีส่งลูกไปโรงเรียนบ้างนะครับแล้วก็ไปรับลูก มันก็จะมีเวลาไม่เยอะนะครับ บางทีเราก็ต้องให้เวลากับครอบครัวบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเอาแต่งานอย่างเดียว มันก็ แบบนั้นเขาก็ไม่เรียกว่า มีครอบครัวเนาะมันก็ อยู่คนเดียว เดี๋ยวเขาก็ไล่หนี โอเค อยากให้งานออกเร็วๆอยู่นะครับ ช่างก็อยากให้งานออกเร็วๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็เห็นใจช่างบ้างนะครับทำคนเดียวเนาะมันก็ได้ตามกำลังนั่นแหละ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แหละครับ พูดเยอะแล้วเดี๋ยวน้าๆรำคาญนะครับ ก็ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ สวัสดีครับ